คือ Entertainment Complex เนี่ย ในหลายประเทศ โดยเฉพาะสิงคโปร์ ความจริงแล้วนั้น ตอนนั้นผมคิดแล้ว แต่ทำไม่ได้ เพราะมีคนค้าน แต่วันนี้ผมไม่ได้คิด เลยไม่มีใครค้าน ก็มีคนเชียร์เยอะ ใน Entertainment Complex เนี่ยมันจะประกอบด้วยหลายอย่าง สวนสนุกของเด็กบ้าง คอนเสิร์ตฮอลล์บ้าง สนามกีฬาบ้าง พื้นที่ที่เป็นคาสิโนจริงๆเนี่ยมีไม่ถึง 10% ของพื้นที่ที่เป็น Entertainment Complex อันนี้คือกติกาที่เขาใช้กัน เราก็จะใช้กติกาแบบนี้ ก็คือให้มีพื้นที่คาสิโนเพียงไม่เกิน 10% ไม่ถึง 10% ของพื้นที่ทั้งหมด ต้องลงทุนแต่ละแห่งเนี่ย ในกรุงเทพต้องแสนล้าน ต้องลงทุนแสนล้าน